มาติดตามทันข่าวชาวใต้นะครับเริ่มข่าวแรกที่สุราษฎร์ธานีและว่าเขามีการสอบบาลีสนามหลวงกันนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานภัตตาหารเพลถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยนายสุคนนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่1ครั้งหลังประจำปี 2567 ที่วัดไตรธรรมารามพระอารามหลวง โดยมีพระวชิระปริยัตยาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าอาวาสวัดพัฒนารามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีครับ
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงมีพระราชศรัทธาถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่1ครั้งล่างนะคะประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 มีนาคม 2567 ค่ะ
สำหรับการสอบบาลีสนามหลวงนะครับก็คือการสอบลายเพื่อวัดพ้นบาลีเพื่อที่จะเลื่อนชั้นปริญญาธรรมประจำปีนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการวัดความรู้ชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันการสอบบาลีสนามหลวงในปัจจุบันก็มีกองบาลีสนามหลวงรับผิดชอบดูแลนะครับอยู่ภายใต้การกำกับของมหาเถรสมาคมนั่นเองครับ
นะคะนี่ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ